สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องหมอไม้เมืองระยองนะครับ วันนี้ก็เอาน้ำโชคมา ทำงานครับ ดูหน้างานนะครับ ทำโคกครับ แต่ไม่ได้ปลูกทุเรียนนะครับคราวนี้ พอดีเพื่อนไปซื้อไม้ล้อมมาครับ แล้วมันจะถมที่ตรงนี้แต่มันยังไม่ได้ถมมันเลยให้มาขุดแล้วก็เดี๋ยว ขุดเป็นหลุม ให้มันนะครับ ก็เอาดินบริเวณรอบๆพื้นที่เนี่ยนะฮะ นี่ครับเพื่อนทำตอหม้อไว้นะฮะ ไอเดียเจ๋งมาก เขาจะเอา ตู้คอนเทนเนอร์มาวางครับ สั่งตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วทำตอหม้อรอแล้วนะ จะเอาไว้ทำเป็น บ้านพักครับตรงนี้ บ้านพักตากอากาศ ก็โอเค เดี๋ยวเราทำงานต่อแล้วกัน พอดีมัน เพื่อนกำลังไปเอาต้นไม้อยู่นะฮะ อีกอำเภอหนึ่ง ก็เราก็มาทำรอก่อนเลย ก็ตักดินใส่ทำเป็นโคกนะฮะให้มันสูงขึ้นมา แล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เกลี่ยนะฮะให้มันเสมอ รอบๆ แล้วก็ ขุดหลุมตรงกลางนะครับแล้วเดี๋ยวต้นไม้มาก็จะได้ ยกแล้วใส่วางเลยนะ วันนี้ก็วันที่สิบสองนะครับ สิบสองมิถุนาแล้วนะฮะ แต่แป๊บก็ ครึ่งครึ่งปีแล้วนะฮะ ก็ยังต้องทำงานต่อไปครับ เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับ งานนิดๆหน่อยๆก็ต้องเอาครับตอนนี้ จะไปมัว เลือกงานอยู่ไม่ได้เลย รถแมคโครบางทีชั่วโมงนึงยังต้องมาเลยฮะ ดีกว่ารถจอดครับ จอดก็ไม่ได้ตังค์นะครับ เราก็ต้อง ทำไหมครับ หญ้าเยอะมากเลย ฝนตกมาอย่างนี้ครับ หญ้าขึ้นไวมาก ที่สวนมังคุดก็เหมือนกัน โอ้ยตอนนี้รกมาก ทำไม่ทันเลยครับ นะครับเราก็ นี่ทำไปแล้วหลุมนึงครับนี่นะครับจะทำประมาณนี้ ก็คือขุดหลุมตรงกลางไว้นะฮะเดี๋ยวต้นไม้มาก็คือจะ เอามาใส่ยกใส่เลยนะฮะ นั่นแล้วเราก็เกลี่ยก่อนครับทำฐานมันก่อนทำฐานให้มันใหญ่ก่อน ตรงนี้หญ้าเยอะมากเลย นี่เราก็ต้องเกลี่ยพื้นให้เขาด้วยนะฮะก็คือทำให้เขาเรียบๆหน่อยเพราะมันเป็นรอยฟันแมคโครครับ เราก็เจาะตรงกลางนะครับนี่เอาดินมากองไว้ด้านข้างครับเดี๋ยวเผื่อ เอาไว้กลบตรงตอนลงต้นไม้แล้วนะฮะ เพื่อนก็เห็นโทรมาบอกว่ารถที่จะเอาขนยังไม่เห็นมาเลยนะป่านนี้แล้วเที่ยงกว่าแล้ว ก็เราก็ทำรอไปเรื่อยๆก่อนครับ ก็เดี๋ยวเราต้องเอา เบลมัดกับต้นไม้แล้วก็ยกลงให้ให้ให้เขาด้วยฮะเพราะว่า เขาไม่มีคนยกลง รู้สึกว่าจะเป็นต้นจันผานะ เพื่อนบอกไปซื้อ สี่ต้นนะ หมื่นหนึ่งฮะเกือบหมื่นนะหรือหมื่นหนึ่งนี่แหละ ก็ถือว่าแพงนะแต่ก็คือคนชอบก็เอาครับ ครับก็จะประมาณนี้นะ มันบอกว่าประมาณเมตรนึงนะฮะผมก็ กะไม่ถูก ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับยังไงแมคโครอยู่ครับ เล็กไปหรืออะไรก็ แมคโครขยายได้ครับ อากาศก็ร้อนมากเลยครับตอนนี้โอ้ไม่อยากออกลงจากรถเลยครับนี่ งานที่แล้วก่อนที่จะไปทำก็ แอร์เสียครับโอ้ ไม่ไหวต้องเอาไปซ่อมก่อน ก็ซ่อมแอร์ไปสองพันนะครับ ขับรถตอนนี้ถ้าไม่มีแอร์นี่โอ้ผมยอมแพ้ครับ ครับก็อันนี้ก็กำลังยกนะครับ ต้นจันผาครับ สี่ต้นหนึ่งหมื่นนะครับ ครับก็ เสร็จแล้วนะครับผลงาน ต้นจันผา ก็โอเคครับก็คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะพอดีเดี๋ยวเย็นละเดี๋ยวก็จะลากรถกลับบ้าน ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอไม้เมืองระยองด้วยนะครับ สวัสดีครับ